วันนี้นะคะก็จะมาสอนเพิ่มไลค์นะคะ เป็นไลค์อิโมจิไลค์โพสต์นะคะของ Facebook นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดไลค์เพิ่ม ยอดอิโมจิเพิ่มนะคะ ให้บริการนี้เป็นตัวช่วยกันไปได้เลยค่ะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google กันเลย พิมพ์คำว่า KMMTH หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลยค่ะ
ในตัวเว็บ kmm-th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์ kmm-th นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าสมัครแล้วนะคะ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลและชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ 2 ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอิน เคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้ว ก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว ในหลากหลายบริการ และในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะ มีทั้ง YouTube TikTok Instagram นะคะ Twitter นะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ในแพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ กดไปที่ Facebook ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็นบริการของเพิ่มไลค์อิโมจินะคะของคนไทย บริการตัวคนไทยตัวนี้นะคะ มีถึง 2 หมวดหมู่กันเลยค่ะวันนี้ ขอเลือกเป็นหมวดหมู่พรีเมียมนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ ในบริการด้านในตรงนี้นะคะ มีถึงหลากหลายบริการเลยทั้งอิโมจิไลค์และตัวถูกใจติดตามเพจที่เป็นคนไทยด้วยนะคะ ขอเลือกเป็นอิโมจิไลค์โพสต์รูปลักษณ์นะคะ จะเป็นตัว 5009 ค่ะ ในคำอธิบายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการรับประกันค่ะ ความเร็วคุณภาพและตัวการและการวางลิงก์นะคะ ที่อยู่กันตรงนี้เลย ลิงก์ตัวนี้คัดลอกเข้ามาได้เลยนะคะ จากโพสต์ซึ่งการจะใช้บริการ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย กดเวลาเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ การยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้อยู่ที่ 10 นะคะ ใส่กันไป 10 นะคะ ในราคา 4 บาท กดส่งกันไปได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะคือออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ที่ได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ จะเป็นรายละเอียดนะคะ จะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายนะคะ และตัวลิงก์นะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้านี้นะคะ คือออเดอร์ของเพื่อนยอดออเดอร์เก่านะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว ก็ย้อนกลับมาดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ในส่วนด้านตรงนี้นะคะ คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไหลเข้าช้าสักนิดนึงส่งเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลย สถานะตอนนี้นะคะรอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน QR code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน TrueMoney ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะอิโมจิรักก็ขึ้นกันมาแล้วเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยค่ะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ด้านใน มีอยู่หลากหลายบริการเลย ลองไปเลือกดูรายละเอียดกันก่อนนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ